สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูก ผักย้ายต้นกล้าเอามาลงถุงนะคะ บัตเตอร์เฮด โตประมาณนี้เลี้ยงต่อไม่ได้แล้วค่ะ ก็จะพามาปลูกว่าปลูกยังไงให้ได้ต้นใหญ่แล้วก็ ห่อเป็นหัว ถึงแม้อากาศจะไม่หนาวแต่ก็พอปลูกได้ค่ะ ถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้ ก็จะไม่โต เพราะว่ารากเขาก็คงจะลงมาดันถุงแล้วนะคะ เราต้องถอดดู รากเขาออกมารอบๆแล้ว แล้วเขาก็จะหยุดชะงักการเจริญเติบโต อันนี้ย้ายมาปลูกในนี้ได้6ต้น 6ต้นนี่ก็ชิดเกินแล้วนะคะ แต่ว่า พื้นที่จำกัดก็เลย เอาประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ 6ต้น ถ้า4ต้น กำลังสวย เพราะเขาก็ห่อใหญ่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาตรงเนี้ยไปปลูก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ Red Oak เริ่มโตแล้วก็ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถาง ปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต้นก็จะยืดขึ้นมาแล้วก็จะไม่เป็นพุ่ม ปริมาณของใบนี่จะไม่เยอะค่ะ พุ่มจะไม่หนา เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปเปลี่ยนปลูกกระถาง เอาไปใส่กระถางหรือว่าใส่ถุงดำหรือว่าจะปลูกอย่างนี้ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเลี้ยงอย่างนี้ไม่โตแน่ค่ะ อันนี้เอาออกจากถาดหลุมมาใส่นะคะ อายุก็คงสักประมาณ 20 วันแล้วล่ะ ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ด ถึงตอนนี้ได้ 20 วันละ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพาะพร้อมๆกันเราก็จะเอาไปปลูกใส่ถาดใส่ กระบะหรือว่าใส่กระถางกลมๆ หรือว่าถ้าไม่มีกระถางใช้ถุงดำใบใหญ่ๆหน่อยก็ได้ค่ะ เราจะไปปลูกกันนะคะ ทีนี้ดินนะคะก็เป็นดินปลูก ของป้ากิ๊กไม่มีสูตรของสลัด ไม่มีสูตรของ ผักสวนครัวตัวอื่นนะคะ ใช้ตัวเดียวค่ะ อัตราส่วน1 ต่อ 1 หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขุยมะพร้าว แกลบดำดินแล้วก็ขี้วัวค่ะ 4 อย่าง อย่างละ1ส่วนป้ากิ๊กก็คลุกกันไว้อย่างเงี้ยตลอด หมดแล้วก็คลุกใหม่ หมดแล้วก็คลุกใหม่ เราก็ ใช้ถุงปลูกอย่างนี้ค่ะ ถุงใบใหญ่ได้ยิ่งดีนะคะ หัวก็จะใหญ่ ต้นก็จะใหญ่ตาม ขนาดนี้ก็พอได้ เพราะว่าถุงใหญ่ประมาณนี้ก็ ของป้ากิ๊กก็รู้สึกจะหมดละ ก็ใช้ใบนี้แทนได้ผสมกันไปก็แล้วกัน ขนาดนี้มั่งขนาดนี้มั่ง เวลาปลูกเราก็สังเกตดูนะคะ สมมติเที่ยวนี้เราปลูก เอาขนาด2ใบนี้โตเท่ากันไหม อันไหนโตดีกว่ากัน เราก็จำไว้ เที่ยวหน้า เราก็พัฒนาเอากันแล้วกันว่าเราจะเอาขนาดไหน เราปลูกแต่ละครั้งเราก็สังเกตนะคะ รากเดินไปเยอะละ เห็นไหมคะ ถึงข้างล่างละ ถ้าเราไม่เปลี่ยนให้เขา เขาก็ โตแต่ไม่เต็มที่ ใส่ลงไปนะคะ ถุงพับไว้เดี๋ยวก็ดึงขึ้น พับไว้เพราะว่าจะได้ปลูกง่ายๆ บัตเตอร์เฮดนะคะ เวลาปลูกให้สังเกตโคนต้น ถ้าโคนโดเดกลบขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เรากลบไว้แค่นี้แล้วใช่ไหมคะ พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งโตขึ้นมา คอก็จะยืดขึ้นมาด้วย พอยืดขึ้นมาด้วย เราก็ขยับถุงขึ้นมาอีก ขยับไปเรื่อยๆ แล้วก็กลบค่ะ กลบตรงโคนไปเรื่อยๆ จนเขาโต แล้วก็คอไม่ยืดหยุดแล้วชะงักการเจริญเติบโตก็มีแต่จะกว้างออกมา หัวก็ พอใบเริ่มเยอะนะคะ ก็ค่อยๆห่อ ค่อยๆงุ้มเข้ามา แล้วก็เป็นหัวคล้ายๆกระหล่ำ หัวจะโตมากถ้าเลี้ยงดีๆค่ะ ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะคะ ปลูกแค่นี้ รดน้ำ หมักชีวภาพ อาทิตย์ละ2ครั้ง 3วันครั้ง 4วันครั้ง แล้วแต่สะดวก แต่อย่าหยุดค่ะ น้ำหมักชีวภาพผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มีตัวอื่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนป้ากิ๊กนะ ถ้าไม่มีเวลาทำ ก็อาจจะเป็นฮอร์โมนนมสด นะคะ ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือไม่ก็ น้ำขี้วัว ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาตัวนั้นเป็นหลัก เพราะว่าเขาช่วยให้รากเขา แตกรากฝอยได้ดี แล้วก็จับธาตุไนโตรเจนให้พืช ได้ดีมากนะคะ อันนี้คือวิธีปลูกเห็นไหม พอเราเอาใส่กระถางใหญ่ทรงเขาก็จะเปลี่ยนค่ะ จากต้นเล็กๆ อย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนเขาจะโตขึ้นทันทีเลย แต่ที่จริงมันยังไม่ทันได้โตหรอก แต่มันเปลี่ยน พอเลี้ยงไปสักอาทิตย์หนึ่ง จะเห็นผลเลยค่ะ โตขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าเอาไว้อย่างนี้จะค่อยๆโตทีละนิดทีละนิด จนถึงเวลาก็จะแตกต่างกันมากนะคะ ลองเปรียบเทียบดูว่าเอาไว้สักถุงหนึ่ง อันนี้ กระถางหนึ่งถุงหนึ่ง เลี้ยงคู่กันไป ก็จะเห็นความแตกต่างกันเยอะเลย นี่เราก็ปลูกของเราไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ รากเดินจนถึงข้างล่างละ เดินหมดละ ดินก็เอาออกอีกหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าทรงนี้เขาสูงเกิน ถ้าเราไม่เอาดินออก มันจะลอยขึ้นมาบนปากถุง อึ๊บ เห็นไหมคะ ถุงเรามันสั้น ถ้ามันโดเด เราก็อาจจะเปลี่ยนถุงให้เขา คอเขายาว ไม่สวยละ อยากกลบโคน เปลี่ยนถุง เปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะ บางทีป้ากิ๊กปลูก เรดโอ๊กอย่างนี้แหละ พอเห็นท่าจะไม่ไหว ใส่กระถางเลยค่ะ ซื้อกระถางเพิ่ม เปลี่ยนกระถาง ใบเดียวดอกจะบานเต็มกระถางเลยใหญ่มากเลย ใหญ่ตามกระถางนะคะพืช แล้วก็จะปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกแล้วเพลินใส่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูกะหล่ำกับ อะไรนะคะ คะน้าเห็ดหอม อันนั้นไม่ได้ปลูกเป็นถุง ปลูกรวมกระบะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใส่กระบะสี่เหลี่ยม ว่าโตขนาดไหนละ แต่ว่ากระหล่ำก็ควรจะแยกแล้วล่ะ แยกใส่กระถางได้แล้ว เริ่มโตแล้ว แต่คะน้าเห็ดหอมป้ากิ๊กคงไม่ปลูกเป็นถุงหรอก ปลูกรวมอย่างนั้นแหละ ใส่เป็นกระบะกระถางรวมไปเลย คะน้านี่ต้นก็อวบๆแค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นพุ่มไม่เป็นทรงใหญ่เนาะ เราไปปลูกใส่กระถางก็เปลืองเนื้อที่ เปลืองกระถาง เรียบร้อยนะคะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็รดน้ำ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ถ้ามีเวลานะ กลางวันเนี่ย ให้รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่รดกันในขณะที่แดดเปรี้ยงๆกับต้นไม้นี่ร้อนจัด อุณหภูมิสูง จับดูร้อนมากก็ไม่ต้องรดนะคะ เพราะว่าให้อากาศเขาเย็นไปก่อน หรือว่าเราอาจจะปลูกไว้ที่ ช่วงที่กลางวันยังไม่มีแสงแดดจัด แต่ของป้ากิ๊กนี่กลางวันไม่แดดจัด จะไปรับแสงแดดตอนบ่ายๆ สักบ่าย 2 โมงถึงตอนเย็นค่ะ ที่อยู่ด้านนี้ ด้านทางทิศตะวันตก กลางวันก็สามารถที่จะรดได้ ถ้ารดกลางวันได้ผักจะโตเร็วมาก เพราะว่าอากาศร้อน โอเค รดน้ำแล้วนะคะ พอเปลี่ยนถุงเสร็จนะคะ ก็ให้เอาตั้งในสภาพเดิมคือตากแดดเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาจากในร่มมาใส่ในถุง ถ้าจากในร่มมาใส่ในถุง อย่าเพิ่งตากแดดนะคะ สักวัน2วัน3วันที่3ค่อยเอาออกแดด แต่นี่มันตั้งอยู่ตรงที่เดิม เราก็เพียงแต่ว่าเปลี่ยนถุงแค่นั้นเองค่ะ ก็ตั้งในสภาพเดิมต่อได้เลย ไอ้ที่เหลือป้ากิ๊กก็จะไปใส่ถุงอย่างนี้อีก แล้วก็หากระถางมาวางช่องอื่นต่อไปค่ะ ขอบอกไว้ก่อนว่าบัตเตอร์เฮด ชอบแดดมากๆนะคะ ถ้าไม่ได้แดด จะไม่โต โตก็คอยาวยืดขึ้นมาแล้วก็มีใบน้อย แต่ถ้าได้แดดนะคะ จะไม่ยืดแล้วปริมาณของใบนี่ก็จะเยอะ ยิ่งกางออกกางออก ยิ่งเพิ่มยอดแตกขึ้นมาก็เพิ่มเป็นใบนอกไปเรื่อยๆ เขาจะได้ใบเยอะมากๆเลย แล้วก็ พอเยอะมากๆก็เริ่มจะห่อนะคะ ห่อเหมือนกระหล่ำเลยค่ะ การผลิตใบของเขาเขาชอบแดดมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกอย่างน้อยๆให้ได้แดดครึ่งวันค่ะ เป็นอย่างน้อยนะคะ ถ้าต่ำกว่าครึ่งวันป้ากิ๊กเอาไปปลูก เคยปลูกมาแล้วมันไม่ได้ผลไม่ได้กินค่ะ เพราะฉะนั้นขอเน้นขอย้ำว่าชอบแดดมากๆ เรดโอ๊กเหมือนกันนะคะ ประเภทเดียวกันเลยค่ะ เป็นตระกูลสลัด ชอบแดดเหมือนกันค่ะ ยิ่งแดดเท่าไหร่ยิ่งแดงนะคะ จะแดงอย่างเงี้ย อันนี้ย้ายมาจากมุมด้านนู้นยังไม่เต็มที่ ถ้าได้แดดเต็มวันจะแดงปั๊ดเลยค่ะ อันนี้ก็ครึ่งค่อนยังไม่ถึงครึ่งวันดี ย้ายมาจากมุมนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูกระหล่ำกับ คะน้าเห็ดหอมนะคะ อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ เสียงเครื่องปั๊มน้ำดังไปหน่อยค่ะ ข้างบ้าน คะน้าเห็ดหอมจะออกเนี่ยเป็นดอกอย่างนี้แปลกๆนะคะ จะมีดอกเล็กๆขึ้นมาตรงกลางใบเขา เนี่ยอันนี้คือลักษณะของคะน้าเห็ดหอมนะคะ เริ่มจะโตละลำต้นอ้วนขึ้นมาละ แต่ก็มีต้นแกรนอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์เราปลูกก็ไม่โตก็จะถอนทิ้งจะไม่เอาไว้ละ ถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์มันจะรกหูรกตา ให้เห็นก็มันไม่ชื่นใจละ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมต้องเอาออกเลย เนี่ยนี่อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้โอเค ในถาดหลุมยังปลูกสำรองไว้นะคะ มันเป็นต้นโตๆเยอะเลยป้ากิ๊กก็ถอนแล้วก็อันไหนพอแซมได้ก็เอามาแซม ไม่แซมก็ไม่ต้องแซม ให้เขาโตอย่างนี้แหละ เห็นไหมคะคะน้าเห็ดหอม โอเค อันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย เหลืองๆอย่างเงี้ยไม่โต ไม่โตก็ไม่ต้องเลี้ยงค่ะ เสียเวลา คลุมหญ้าให้เขาไม่มีฟางก็เอาหญ้ามาคลุมได้ อันนี้ยังไม่ได้คลุม จะเปรียบเทียบดูที่ไม่คลุม ป้ากิ๊กก็จะดูว่า ระหว่างเอาหญ้ามาคลุมหน้าเขากับไม่คลุมดูซิว่ามันจะแตกต่างกันมากไหม ดินอันนี้ก็รู้สึกว่าต้นจะไม่สมบูรณ์นะใบเหลืองๆ ไม่ต้องเอาไว้เดี๋ยวเอามาปลูกใหม่ ในกระถางยังมีในถาดหลุมยังมีอยู่หลายต้นอันนี้กระหล่ำค่ะ กระหล่ำหัวกลมไม่รู้จะโตจะได้กินไหมเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยประมาณนี้ต้องเอาใส่กระถางแล้วนะคะ ต้นโตแล้ว รากก็คงจะเต็มออกมาข้างถุงแล้วล่ะ แต่ไม่ออกข้างนอกเอาเห็นละเนี่ยรากโผล่ขาวๆละ เปลี่ยนได้แล้วล่ะใส่กระถาง ปลูกกระหล่ำนะคะถ้าไม่ห่อ ใส่กระถางใหญ่ๆถ้าเขาไม่ห่อก็กินทั้งอย่างนั้นล่ะตัดไปกินแล้วก็คือนานจนเกินเวลานะตัดไปกินแล้วก็จะแตกแขนงให้เราเยอะแยะเลยแขนงนี้ แตกออกมาได้ทุกฤดูไม่ต้องจำเป็นว่าเป็นฤดูหนาว ร้อนฝนก็แตกค่ะป้ากิ๊กดูแล้วทำแล้วแตกออกมาเยอะด้วยถ้าอยากกินแขนงกระหล่ำ ไม่รอกินหัวหน้าร้อนหน้าฝนปลูกได้เลยค่ะ โตแล้วก็ตัดต้นไปกินแล้วก็กินเก็บแขนงไปเรื่อยๆปลูกเยอะๆก็ได้กินแขนงเยอะ อันนี้ ก็เป็น บัตเตอร์เฮดเหมือนกันค่ะเอามาแซมๆไว้ตามเนี้ย อันนี้แกลนแล้วล่ะ เราก็คอยดูคอยเปลี่ยนแล้วก็เอาถุงออกไปดินไปรวมกัน ไปตากแดดไว้ใหม่นะคะดินที่ปลูกแล้วก็ ผักตายก็เอาไปรวมๆตากแดดไว้ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ